บอกเลยคอนเทนต์นี้ hard sell 5 ข้อดีเชิญชวนชาว PIM รับทุนเรียนต่อปริญญาโทหลักสูตรนิเทศศาสตร์ MCA 1. จ่ายเงินเรียนเองแค่ 30% ที่เหลือฟรี เพราะ PIM จ่ายให้ 2. แบ่งจ่ายค่าเรียนได้สูงสุด 16 งวด ชิวๆ 3. เรียนวันอาทิตย์วันเดียว วันเสาร์ก็ยังเที่ยวได้ โหลเตงเสาร์เที่ยวไหนดี 4. ได้เรียนรู้กับ CEO ตัวจริงเสียงจริง กูรูด้านการสื่อสารและด้านธุรกิจวู้โคตรเจ๋ง ดีป่ะ เอาป่ะ เรียนเลย เอาเลย สมัคร สมัครกดเลย 5. อาจารย์ที่ปรึกษาที่นี่ดูแลใกล้ชิดสนิทเหมือนแม่ เฮ้ยอุ้ยพูดถึงก็มา ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลบอล
อุ้ยอ๋อ
ไปทำวิจัยกัน
ไปครับ ไปทำวิจัยรถไม่
ไปเลย
ไป ข้อดีเยอะขนาดนี้มาสมัครรับทุนเรียนต่อปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์ MCA กันนะครับ ไปสมัครได้เลยที่ HR ไปเลย